ช่วงนี้นะคะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เตรียมจัดงานยี่เป็ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดมนต์เสน่ห์แม่ระมิงแสงศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม นายมนชัยพงษ์เกียรติก้องรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่เปิดเผยว่าเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะเตรียมจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่หรืองานวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดมนต์เสน่ห์แม่ระมิงแสงศิลป์ถิ่นวัฒนธรรมระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่
สำหรับกิจกรรมสำคัญภายในงานนะครับก็ประกอบไปด้วยการประกวดขบวนแห่กระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการประกวดขบวนแห่สะเปาล้านนาการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมลำน้ำปิงการประกวดเทพีเทพบุตรยี่เป็งเชียงใหม่และการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติอีกด้วยนะครับ อืมซึ่งถือว่าทุกทุกปีเนี่ยเชียงใหม่จัดเต็มมากอืม
จัดเต็มและที่สำคัญตอนนี้โรงแรมนักท่องเที่ยวจองมา
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อ่า
อืมถือว่าใกล้จะเต็มแล้วด้วยนะคะแล้วคาดว่าเนี่ยใกล้ๆอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวน่าจะแบบรีบจองกันละ
ใช่ครับผม ใช่หลังจากที่เชียงใหม่ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมไปเนี่ยคนก็บอกว่าหนาวนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่กันนี่ไปช่ว่ยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ใช ค่ะ
และนี่ก็เป็นข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกับข่าวภาคเหนือนะครับไปติดตามกันต่อข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกันบ้างกับทีมงาน NBT